เคยสงสัยกันไหมคะ ทำไมดินแดน Fairytopia นางฟ้าและนางเงือกสองสปีชีส์นี้จึงใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันได้ ทั้งๆที่พวกเขาแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง หรือว่าจริงๆแล้ว ความสัมพันธ์ของสองเผ่านี้อาจจะมีจุดกำเนิดที่ลึกซึ้งกว่าที่หนังบอกเอาไว้ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Barbie Pink Topia พื้นที่ของคนรักบาร์บี้นะคะ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆ ย้อนกลับไปยังดินแดนแห่งสายรุ้ง จุดเริ่มต้นของมิตรภาพระหว่างนางฟ้าและนางเงือก ที่หลายคนไม่เคยรู้มาก่อน เพราะตำนานนี้ถูกปิดผนึกอยู่ในสมุดเล่มจิ๋วของตุ๊กตาในเซต Fairytopia ที่มีชื่อว่า Sparkle Fairy และ Magical Mermaid แล้วต้องบอกเลยว่ายังมี Easter egg ที่ซ่อนเอาไว้เพียบเลยนะคะในตำราเล่มนี้ ถ้าพร้อมแล้วเรามารับชมกันเลยค่ะ เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นในดินแดนแห่งความฝัน เพียงแค่ลองมองไปไกลโพ้นหลังสายรุ้ง ที่ซึ่งมีเหล่านางฟ้าเล่นท่ามกลางแสงตะวันอย่างสนุกสนาน เหล่านางฟ้าพวกนี้ได้ครอบครองของวิเศษชิ้นหนึ่งคือแปรงวิเศษ โดยเจ้าแปรงอันนี้จะส่องประกายสีทองระยิบระยับ แต่แล้วในขณะที่กำลังเล่นกัน แปรงวิเศษอันนี้ก็พลัดตกลงไปในทะเล มันจะหายไปอย่างตลอดกาลอย่างนั้นจริงหรือ เหล่านางฟ้าก้มหน้าลงแล้วร้องไห้ด้วยความเศร้าสร้อย ที่พวกเธอนั้นโศกเศร้าขนาดนี้ เป็นเพราะว่าแปรงวิเศษอันนี้มีค่ามาก เพราะองค์ราชาทรงเป็นผู้มอบแปรงวิเศษอันนี้เป็นของขวัญให้แก่พวกเธอ ในขณะเดียวกันณสวนไข่มุกที่อยู่ลึกใต้ทะเล มีนางเงือกสามตนได้ยินเสียงร้องไห้ของเหล่านางฟ้า และพวกเธอพอจะเดาได้เลยว่า พวกเธอนั้นโศกเศร้ากันมาก เพราะเสียงร้องไห้นั้นดังลงมาถึงก้นทะเลเลย ด้วยความสงสาร เหล่านางเงือกได้ช่วยค้นหาแปรงวิเศษที่ตกลงมาในทะเลแห่งนี้ พวกเธอค้นหาไปเรื่อยๆ จนกระทั่งพบแปรงอันนั้น ความยินดีมากมายจึงบังเกิดขึ้น และพวกเธอก็รีบส่งมันกลับไปหานางฟ้าทันที เหล่านางฟ้าต่างตื่นเต้นดีใจที่แปรงของพวกเธอได้กลับคืนมาสู่อ้อมอกอีกครั้ง แต่สิ่งที่ทำให้พวกเธอมีความสุขยิ่งกว่า ก็คือการที่มีเพื่อนใหม่อย่างเหล่านางเงือกแสนสวย เพราะพวกเธอรู้ว่าการมีเพื่อนใหม่นั้นคือความสุขที่แท้จริง ยิ่งกว่าการได้รับของวิเศษคืนมาเสียอีก ตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา นางฟ้ากับนางเงือกก็ได้กลายเป็นเพื่อนรักกัน พวกเธอใช้ชีวิตร่วมกันอย่างมีความสุข และทุกคนที่มองไปไกลพ้นหลังสายรุ้งก็จะเห็นภาพเดิมๆซ้ำๆ นั่นก็คือดินแดนแห่งความฝัน ที่ซึ่งเหล่านางฟ้าเล่นอยู่ท่ามกลางแสงตะวัน พร้อมกับเหล่านางเงือกเพื่อนใหม่ของพวกเธอตลอดไป และแล้วเรื่องราวของมิตรภาพระหว่างนางฟ้าและนางเงือก ก็ยังคงดำเนินสืบต่อมาอย่างที่พวกเราได้เห็นกันในหนัง Fairytopia Mermaidia นะคะ แล้วก็ Mariposa ด้วย ที่ทั้งเหล่านางเงือกและเหล่านางฟ้าเนี่ยต่างก็เป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน และยังใช้ชีวิตร่วมกันได้อย่างสงบสุขนั่นเองค่ะ แต่เดี๋ยวก่อนค่ะยังไม่หมด เพราะว่านิทานเรื่องนี้นะคะ ยังมีรายละเอียดบางอย่างที่คล้ายกับฉากในหนังหลายภาคแบบน่าสงสัยสุดๆ ไม่ว่าจะเป็นสวนไข่มุกในนิทานนะคะ มีความคล้ายกับฉากเปิดของ Barbie The Pearl Princess เป็นฉากที่ลูมิน่านะคะ แอบไปเอาไข่มุกวิเศษมาเล่นค่ะ แล้วก็ฉากที่ลูมิน่าเจอปลาหินสไปซ์นะคะ
นั่นปลาหิน หนึ่งในพิษที่ร้ายแรงที่สุด
พิษที่ร้ายแรงที่สุด
ก็ให้ feel ใกล้เคียงกับตอนที่นางเงือกค้นหาแปรงในนิทานเล่มนี้นะคะ แบบจนน่าขนลุกเลย เพราะว่าสังเกตไหมคะ จะมีปลาหรือว่าอสูรกายสีเขียวเนี่ยอยู่ในภาพ แถมนอกจากนี้นะคะ ยังมีความละม้ายคล้ายคลึงกับอสูรกายใต้สมุทรในแมริโพซ่าอย่างฉากนี้อีกต่างหากค่ะ และอีกหนึ่งเรื่องนะคะ ที่อดพูดถึงไม่ได้เลยค่ะ ก็คือหวีแปรงมหัศจรรย์ของเหล่านางฟ้าในนิทานเล่มนี้นะคะ ที่มันก็อดคิดไม่ได้เลยว่า หรือว่าเจ้าหวีอันนี้มันจะเป็นอันเดียวกับหวีวิเศษของเจ้าหญิงทอรี่ใน Princess and the Pop Star หรือเปล่า เพราะว่าหวีของเจ้าหญิงทอรี่เนี่ยก็มีมนต์วิเศษนะคะ ที่สามารถเปลี่ยนทรงผมเปลี่ยนสีผมได้ ซึ่งเจ้าหวีอันนี้เนี่ยในหนังภาคนี้มันก็ไม่ได้มีกล่าวถึงที่มาที่ไปนะคะ ที่ทำให้พวกเราเนี่ยได้รู้ว่าเจ้าหญิงทอรี่ได้มาจากไหน ถึงแม้ว่าดีไซน์เนี่ยอาจจะไม่เหมือนกันเป๊ะ แต่อาจจะ ref มาจากหวีในนิทานเรื่องนี้ก็ได้นะคะ หรือไม่แน่เนี่ยอาจจะเป็นหวีอันเดียวกันเลยก็ได้ค่ะ เพียงแค่ว่าเขาเปลี่ยนดีไซน์เนาะ และยังมีอีกหนึ่งประเด็นสำคัญนะคะ ความเป็นไปได้ของความสัมพันธ์ระหว่างนางฟ้าและนางเงือก คือความสัมพันธ์ระหว่างสองเผ่านี้เนี่ยมันอาจจะลึกซึ้งกว่าที่หลายคนคิดนะคะ ถ้าพวกเราลองมองไปที่ตัวละคร Merfairy ในภาค Mermaidia ค่ะ จะพบว่าน้องเนี่ยเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีลักษณะพิเศษมากๆ เพราะว่า Merfairy นั้นเนี่ยอาศัยอยู่ในบ้านใต้น้ำของ Mermaidia นะคะ แต่เมื่อถึงเวลาอาหารเนี่ยพวกเธอจะขึ้นไปยังห้องที่อยู่เหนือผิวน้ำเสมอเนาะ พวกเธอยังใช้เวลาทั้งวันเล่นกับเหล่าสัตว์ทะเลอีกด้วย แล้วก็ที่สะดุดตามากที่สุดก็คือ ตัวน้องเนี่ยมีทั้งปีกและหางในร่างเดียวกันค่ะ ซึ่งน่าจะเป็นจุดที่ทำให้แฟนๆเนี่ยหลายคนตั้งคำถามว่า มันจะเป็นไปได้ไหมนะว่า Merfairy เนี่ยอาจจะเกิดจากพ่อแม่ที่เป็นนางฟ้าและนางเงือก และถ้าสมมติฐานนี้เป็นจริงนะคะ มันก็อาจจะบอกใบ้ถึงความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นของทั้งสองเผ่า ซึ่งมีมาตั้งแต่ในอดีตกาลก่อนเหตุการณ์ใน Fairytopia เลยนะคะเนี่ย แล้วเพื่อนๆมีความคิดเห็นกันยังไงบ้างคะ กับความสัมพันธ์ของเหล่านางฟ้าและนางเงือก คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะคะ แล้วถ้าถูกใจคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องของเรากันด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ